สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับทิดโยอีกแล้วครับ มา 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 พ่อแม่พี่น้อง มากินเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ ฮ่าฮ่า กินนี่นะครับ มาม่าไวๆ อร่อย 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 มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ พบกับทิดโยคนซื่อยังซื่ออีกแล้วครับ มา นี่เรากินมาม่าใส่สมุนไพรอีกเหมือนเดิมพี่น้อง ห่างหายสมุนไพรไปหลายวัน รู้สึกปวดข้อ ปวดเข่า ปวดแข้ง ปวดขา จดน้ำสมุนไพรก่อนเนาะ ขมฟ้าทะลายโจรพี่น้องเอ้ย มาเลยครับ มาเลยครับ มาพี่น้อง